สวัสดีครับ ผมเจมส์ ตลิ่งชันนะครับสำหรับคลิปนี้ผมเดินทางมาอยู่ที่ปั๊มบางจากนะครับข้างเดอะมอลล์งามวงศ์วานนะครับวันนี้ผมมีนัดดูขันพานเนื้อเงินกับลูกค้านะครับเรามาลุ้นไปพร้อมๆกันว่าผมจะจบราคาได้หรือเปล่า เดี๋ยวเรายืนรอลูกค้ากันครับ
เครื่องช่างคน
โอ้น้ำหนักดี
เออ น่าจะแท้เป็นร้อยปีแล้วนะ ของแม่แม่ ต้องใช้เงินเขาก็เลยเอ้าตัดใจ
ครับ เดี๋ยวเรามาดูว่ามันเปอร์เซ็นต์ดีหรือเปล่าเดี๋ยวน้ำหนักดีอยู่นะ
อ่าฮะ
ภาวนาอย่าให้เขียวแล้วกัน
โอ้แม่แม่เอาล่าทำจากเงินอะไรเงินโบราณอะเงินเรือเอามาตี
เดี๋ยวผมขออนุญาตตะไบนะ
เอาเลยครับ
มีทิชชู่ไหม
โอเคครับ เราจบการซื้อขายเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ เห็นใบเล็กๆ ไม่ใหญ่มากแบบนี้นะครับ แต่ลูกค้ารับตังไป 11,000 บาทครับสำหรับลูกค้าท่านใดนะครับที่มีเครื่องเงินถมทองของเก่าของโบราณเหรียญสะสมทั้งไทยและต่างประเทศนะครับ สามารถติดต่อผมได้ที่เบอร์โทรศัพท์ 0611303894 นะครับหรือติดต่อได้ที่แชท Facebook เจมส์ ตลิ่งชันที่ท่านกำลังเห็นอยู่ในขณะนี้ได้เลยครับ